บุญข้าวประดับดิน เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณในภาคอีสาน
ในวันข้าวประดับดิน ชาวบ้าน
โดยบุญข้าวประดับดิน
จะเอาข้าวมา
เป็นงานประเพณี
วางเซ่นไหว้
ที่ถูกจัดขึ้นในวันแรม
รอบๆเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษตัวเองนะครับ
สิบสี่ค่ำ เดือนเก้าของทุกๆปี ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเพณีบุญข้าวประดับดินจะตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุญข้าวประดับดิน หรือบุญเดือนเก้า แรม สิบสี่ ค่ำ หลังจากเข้าพรรษาไปได้ประมาณหนึ่งเดือน บุญข้าวประดับดินจะทำในวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า บุญข้าวประดับดินเป็นการนำข้าวปลาอาหาร ขนมข้าวหวาน ผลไม้หมากพลูบุหรี่ อย่างละเล็กละน้อย แล้วห่อด้วยใบตอง ทำเป็นห่อเล็กๆ นำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือตามพื้นดิน ข้างๆกำแพงวัดหรือบริเวณรอบๆเจดีย์บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษที่บรรจุไว้ในเจดีย์ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญข้าวประดับดินเป็นประเพณีมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน มีเรื่องเล่าไว้ในพุทธกาลที่ว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารเมื่อตายไปแล้วอยู่ในภูมินรก พระเจ้าพิมพิสารถวายทาน
ในวันข้าวประดับดิน
แด่พระพุทธเจ้าแล้วไม่
ชาวบ้าน จะเอาข้าว
ได้อุทิศ
มา วางเซ่นไหว้
ส่วนกุศล
รอบ
ให้กับญาติที่ตายไป
ๆเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษตัวเองนะครับ
พอ ตกกลางคืน ญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ตายไปมาร้องเสียงครวญครางน่ากลัวบริเวณพระราชวังนิเวศ รุ่งเช้าพระเจ้าพิมพิสารได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์จึงตอบเหตุให้ทราบว่าญาติที่ตกอยู่ในภูมินรก ไม่ได้รับส่วนบุญกุศลที่พระเจ้าพิมพิสาร
ในวันข้าวประดับดินชาวบ้าน
ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า
จะเอาข้าว มาวางเซ่นไหว้
จากนั้นมาจึงมีการทำบุญ
รอบๆเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษตัวเองนะครับ
ข้าวประดับดิน สืบทอดกันมา บุญข้าวประดับดิน จะมีขึ้นในวัน แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า เป็นวันที่ประตูนรกเปิด ยมบาลจะปล่อยให้ ผีนรกออกมาเยี่ยมญาติ ในโลกมนุษย์ ในคืนนี้คืนเดียวเท่านั้น ในรอบหนึ่งปี ดังนั้น ชาวไทยอีสานจึงจัดทำบุญประเพณีข้าวประดับดิน ในเดือน เก้าแรมสิบสี่ค่ำ การทำบุญข้าวประดับดินนั้น จะทำกันในช่วงเช้ามืดประมาณตีสามถึงตีสี่ของวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า หมายความว่าจะต้องมีการจัดเตรียมอาหาร ผลไม้คาวหวาน ไว้ตั้งแต่ตอนเย็นหัวค่ำแล้ว นอกจากนี้ยังมีบุหรี่ น้ำส้ม น้ำหวาน ขนม มาด้วย